สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตบรรยากาศนะครับที่สถานีรถไฟนครปฐมนะปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะสำหรับคลิปนี้นะถ่ายวันที่ 22 มิถุนายนนะครับ 2567นะที่เราเห็นด้านหน้านะครับก็เป็นอาคารสถานีหลังเดิมนะซึ่งปัจจุบันนะครับก็มีความเปลี่ยนแปลงนะครับมีการรื้อหลังคาบริเวณชานชาลาที่ 1 ออก นะแล้วก็บริเวณในย่านสถานีนะครับก็มีการสร้าง ชานชาลาใหม่นะครับปรับปรุงน่าจะเป็นชานชาลาสูง สำหรับอาคารสถานีหลังเดิมนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ยังใช้ในการขายตั๋วนะครับแล้วก็เป็นที่พักคอยของผู้โดยสารอยู่ ส่วนชานชาลานะครับปัจจุบันก็ได้มีการใช้งานนะครับที่บริเวณชานชาลาสูงแล้วซึ่งอยู่ฝั่งสถานีใหม่ ก็เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศต่างๆนะครับเริ่มจากที่อาคารสถานีเดิมก่อน ตอนนี้เราก็พากันมาอยู่บริเวณด้านหน้าของอาคารสถานีหลังเดิมนะครับก็มาชมบรรยากาศด้านในก่อน ก็ตามที่บอกไว้นะครับสำหรับด้านในของอาคารสถานีเดิมเนี่ยก็ยังคงใช้เป็นที่ขายตั๋วนะครับแล้วก็เป็นที่นั่งพักคอย นี่บรรยากาศด้านในนะครับ ด้านนี้ก็เป็นช่องขายตั๋ว ส่วนบริเวณประตูหน้านะครับก็มีการปิดกั้นพื้นที่เพราะว่าด้านนอกเนี่ยก็เป็นพื้นที่ก่อสร้าง นี่นะครับบรรยากาศด้านในนะ ก็จะมีป้ายบอกนะครับทางไปขึ้นรถไฟก็คือบริเวณชานชาลาที่2กับ3นะก็ไปทางนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดู นี่นะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีการใช้งานนะครับชานชาลาสูงผมก็เลยถือโอกาสนะครับมาอัปเดตบรรยากาศให้ดูหน่อยตามคำขอของเพื่อนๆหลายๆท่าน และสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเสียงผมก็อาจจะยังไม่ 100% นะครับเนื่องจากก็เพิ่งหายไม่สบายนะ <laughs> อาจจะมีเสียงหายเสียงแหบบ้างก็ขออภัยนะครับผม นี่นะครับก็จะมีป้ายบอกเป็นจุดๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหลงนะ <laughs> นี่นะครับทางไปขึ้นรถไฟ แต่ก็เดินตามมาทางนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็บริเวณอาคารสถานีเดิมนะครับซึ่งปัจจุบันก็รื้อหลังคานะครับบริเวณชานชาลาที่1ออก ด้านหน้านะครับก็จะมีทางลาดนะครับที่ขึ้นชานชาลาสูง นี่นะครับ แล้วก็กำลังมีการเก็บนั่งร้านนะครับ เพราะว่าก็รื้อหลังคาชานชาลาออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาชมบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศนะครับชานชาลาสูงของสถานีรถไฟนครปฐม นี่นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับเขาเรียกอะไรนะหอสัญญาณหรือว่าหอประแจนะครับผมก็อาจจะใช้ศัพท์ไม่ค่อยถูกนี่ก็ยังอยู่นะดูคลาสสิกดี เราหันกล้องนะครับย้อนกลับมามองทางนี้บริเวณอาคารสถานีเดิม นี่นะครับ บรรยากาศนะครับก็ดูเปลี่ยนไปเยอะนะครับเมื่อก่อนบริเวณตรงนี้ก็เป็น ที่นั่งพักคอยนะครับแล้วก็บรรยากาศก็จะคึกคื้น ปัจจุบันก็เป็นพื้นที่ก่อสร้างนะครับ นี่นะย่านสถานีนะครับ สำหรับสาเหตุที่ต้องรื้อหลังคาแล้วก็บริเวณชานชาลาที่1เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหตุผลเพราะว่ากำลังสร้างชานชาลาสูงนะครับ ตรงแนวก่อสร้างพอดี นี่นะ ก็เดี๋ยวคิดว่าในอนาคตเนี่ยคงจะมีการวางรางกันใหม่ ส่วนตรงนี้นะครับก็บริเวณอาคารสถานีใหม่นะครับซึ่งก็ ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับยังไม่เสร็จ แล้วก็มีการนี่นะครับสร้างชานชาลาสูงนะครับด้านหน้าของ อาคารสถานีใหม่ ตลอดแนวของชานชาลาสูงนะครับก็มีม้าหินนะครับให้นั่งพัก รอรถไฟ ก็มาชมบรรยากาศกันก่อน อาคารสถานีใหม่นะครับก็มีการออกแบบเป็นลักษณะ เขาเรียกยังไงไทยประยุกต์นะครับผมนิดนึง ผมก็อาจจะเรียกไม่ค่อยถูก นี่นะครับก็มีการย้ายระฆังนะครับมาที่บริเวณชานชาลาตรงนี้แล้ว ตอนนี้ก็จะมีขบวนรถธรรมดาที่259นะครับธนบุรีน้ำตก เข้าจอดสถานีนครปฐมวันนี้ได้ปู่ทำขบวนด้วยฮะ
ที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐม ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านก่อนขึ้นและลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่2ของขบวนรถธรรมดาขบวนที่259รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีไปทางสถานีน้ำตกครับ
<laughs> ขณะนี้ทางสถานีได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 259 ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพงมะเดื่อ สถานีคลองบางจาน สถานีชุมทางหนองประดู่เป็นสถานีต่อไปค่ะ
มาดูรถ feeder กันบ้างนะครับ ขบวนที่กำลังจะเข้าเนี่ยก็เป็นขบวน feeder นะครับที่ 1117 ต้นทางสถานีธนบุรี ปลายทางสถานีนครปฐม สำหรับรถ feeder นะครับก็จะเข้าในชานชาลาที่ 3 ซึ่งปัจจุบันนะครับก็เหมือนกับจะเป็นชานชาลาชั่วคราวอยู่
ที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐมก่อนผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ ขอความกรุณาให้ท่านผู้โดยสารด้านบนขบวนรถได้ลงมาก่อนนะคะ แล้วผู้โดยสารด้านล่างค่อยเดินขึ้นไปบนขบวนรถนะคะ
สำหรับขบวน feeder นะครับก็จะเป็นรถดีเซลรางนะครับมี 3 ตู้ สำหรับขบวน 1118 นะครับนครปฐมธนบุรีแล้วก็จะออกจากสถานีนครปฐมเนี่ยบ่าย 3:35 น.
ผู้โดยสารขบวนที่ 1118 มาเป็นการโดยสารที่ชานชาลาที่ 3 ค่ะ ขณะนี้เวลา 11:00 ขบวนรถจะออกจากสถานีนครปฐมค่ะ ขบวนรถที่ 1118 ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสำโรงเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็มาชมบรรยากาศบริเวณด้านหน้าของอาคารสถานีใหม่นะฮะ นี่นะครับซึ่งอาคารสถานีใหม่นะครับก็ มีลักษณะนะครับผสมผสานระหว่างสไตล์ไทยประยุกต์นะครับแล้วก็รูปทรงแบบ อาคารสมัยใหม่ นี่นะครับ แล้วก็มีการสร้างอาคารชลาสูงด้านหน้า นี่นะครับก็ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะ อาคารก็จะออกแนวนะครับเป็นสีครีมแล้วก็ตัดกับขอบแดง ส่วนด้านหน้านะครับก็มีทางข้ามชานชาลานะครับมีบันได นี่นะครับก็มาอัปเดตบรรยากาศนะครับสถานีนครปฐม ตรงด้านหน้านะครับน่าจะเป็นแนวการก่อสร้างนะผมยัง ไม่ค่อยอยากเดินไปสักเท่าไหร่ <laughs> บรรยากาศนะครับก็น่าจะคล้ายๆกับสถานีปากช่องนะ เท่าที่ผมเคยไปนะ นี่นะครับส่วนบริเวณชานชาลาที่2นะครับ ด้านหลังก็ยังคงมี บ้านพักของพนักงานนะครับบ้านพักเก่าๆ แล้วก็มาอัปเดตบรรยากาศให้ชมกันนะครับสถานีรถไฟนครปฐม มองย้อนกลับไปนะครับทางฝั่งเข้ากรุงเทพ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาชมรถเที่ยวเข้าธนบุรีนะครับขบวนรถธรรมดาที่254หลังสวนธนบุรี แต่ก็จะเข้าชานชาลาที่2นะครับ เป็นพนักงานอยู่ขบวนนี้เหรอ
ที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐม ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่2และขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่254รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสถานีหลังสวนปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ ก่อนผู้โดยสารขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ
มาฟังเสียงนะครับรถจากอันซ่อมเครื่องเดิมๆ4226ฮะ
โอ้แล้ว พี่ทำอะไรนะ ว่าจ่ามาทำอะไร ว่าจ่ามาทำอะไร มาเที่ยว
ไทย อัปเดต
ออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีต้นสำโรงสถานีท่าแฉลบสถานีนครชัยศรีเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ตอนนี้ขบวน254นะครับก็ออกสถานีนครปฐมนะ แล้วเดี๋ยวขบวน171ก็จะเข้าต่อ ขบวน171นะครับจอดรออยู่ทางฝั่งทิศเหนือแล้ว เห็นรถจาก QSY เดี๋ยวเราก็มารอชมขบวน171ต่อเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาชมขบวนรถเร็วที่171กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกเข้าสถานีนครปฐมนะ เสียงหวีดมาแล้วนะครับรถจาก QSY เปิดไฟมาอย่างสวยงามนะครับ วันนี้ได้5229พี่อันธีรพงษ์นินประดับนะครับทำขบวน เจอกันอีกแล้ว <laughs> ขบวนนี้ยาวมากนะครับขบวน171
ที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐมขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่2ณขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 171รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุไหงโกลกค่ะ ก่อนผู้โดยสารขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารไม่ใช้บันไดขึ้นลงและข้อต่อเป็นที่โดยสาร หากพลาดพลั้งตกจากขบวนรถท่านอาจได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ
ขบวน 171 นะครับก็เป็นขบวนที่ยาวมาก สองตู้สุดท้ายนะครับก็เป็นตู้นอนแอร์ หลังจากขบวน 171 ออกนะครับเราก็มาชมขบวน 258 ต่อเลย ขบวน 258 น้ำตกธนบุรีนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีนครปฐมก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ขบวน 258 วันนี้นะครับก็ได้รถจากอันซ่อม 4132 เครื่อง FTU สำหรับสถานีต่อไปของขบวน 258 นะครับก็เป็นสถานี ต้นสำโรงนะครับแล้วก็ท่าแฉลบ ตอนนี้ 4:55 น.นะครับมาชมรถเที่ยวเข้ากรุงเทพอีกหนึ่งขบวน มาแล้วนะครับขบวน 40 สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ที่สถานีนครปฐม สถานีนครปฐม ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ท่านหรือลงมาและขึ้นหรือลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งต่อประธานขบวนที่ 40 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
ขบวนนี้นะครับก็เป็นดีเซลรางนะครับจำนวน 4 ตู้
ขบวนรถเที่ยวนี้จะได้การออกจากสถานีนครปฐมโดยมีเวลา 16:00 นรอเวลารถออก รับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลายา สถานีบางบำรุ และจุดปลายทางที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
ขบวนด่วนพิเศษที่ 40 นะครับสุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนขบวนนะครับออกสถานีนครปฐม แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นจังหวะเดียวกับที่ขบวน 37 และ 45 นะครับก็จะเข้าเทียบต่อ แล้วก็ชมรถไฟนะครับต่อเนื่องกันไปเลย เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องแดวูนะครับก็เพราะดีนะฟินดี นี่นะครับก็ชมทั้งบรรยากาศนะอัปเดตสถานีไปด้วยนะครับแล้วก็บรรยากาศรถไฟจอดชานชาลาสูงสถานีนครปฐม มาแล้วนะครับขบวนรถด่วนพิเศษที่ 37 กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกและขบวนที่ 45 นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์ปะดังเบซา สองขบวนนะครับก็พ่วงรวมกันมานะครับขบวนนี้ เรียกกันง่ายๆนะครับขบวน 37 และ 45 วันนี้ QSY 5242
ที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐม ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 2 ณ ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 37 และ 45 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุไหงโกลกและสถานีประดังเบซา ก่อนผู้โดยสารขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ ขอความร่วมมือท่านผู้โดยสารไม่ใช้บันไดขึ้นลงและข้อต่อเป็นที่โดยสาร หากพลาดพลั้งตกจากขบวนรถท่านอาจได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 37 และ 45 ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งสถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ขบวน 37 และ 45 นะครับออกสถานีนครปฐม แล้วก็จะจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับเป็นสถานีต่อไป บรรยากาศก็สวยงามนะครับในยามเย็น นี่นะครับก็อัปเดตมาให้ชมกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ที่สถานีรถไฟนครปฐมนะตามคำขอของเพื่อนๆ FC หลายๆคนนี่นะครับ แล้วก็ถ่ายเดือนมิถุนายนนะครับ2567บันทึกบรรยากาศมาให้ชมกัน ถ้ามีความคืบหน้ายังไงนะครับก็จะมาอัปเดตให้ชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับสวัสดีครับ